เดี๋ยว
คนที่ถูกรัก
อ่ะ
one two three ครับซิงเกิลต่อไปครับ เพลงที่มีชื่อว่า
เฮ้ยมึงจะเข้ามาทำไมเนี่ย
อยากเป็นคนที่คนที่ถูกรักนะครับ เพราะว่าเราทุกคนนะไม่เคยถูกใครรักเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเบียร์เบียร์
ครับใครใครสนใจครับ
วางวางเฮ้ยโคตรโซกูคือว่าเลย
สมาชิกในวงนี้นะครับก็ สนใจครับติดต่อได้ครับ ว่างจัดนะครับ
เฮ้ยหักหักหักมันบ่มีเสียงแล้วนะมันต้องตีนะบน
ห้องสี่ทับสองครับ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะครับ
โอ้ยอย่าพอแรงเนอะ
ครับพร้อมที่เราหรือยังครับ
เอิร์ธครับเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธครับคอรัสครับผม
ใครแนะนำตัวครับ เอาพร้อม
ยศยักษ์ครับตีกลองครับ
เอ่อพร้อมหรือยัง
ไหนเอาใหม่ดูยศยศใหม่
ยศยักษ์ครับตีกลองเอ๊ะ
ครับครับต่อครับเรียบร้อยครับ ครับพร้อมที่รับฟังกันหรือยังครับครับพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับวันนี้
ร้องดังๆได้บอ มองกล้องหน่อย เข้าใจ ชีวิตที่ว่างเปล่า มาให้ ร้าย สุดท้ายใครต้องการ
ช่วยอะไรช่วยอะไร
รักได้ไหม จะรักกันได้ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
พวกเราวงว่างจัด